ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์ทุกรูป แล้วก็เพื่อนสหธรรมิก เจริญในธรรมแม่ชีแล้วก็ญาติโยมทุกคน เมื่อกี้สวดมนต์ไปเนาะ ก็มีประโยคสำคัญสำคัญที่พึงน้อมเข้ามา ใส่ใจแล้วก็พิจารณา ที่บอกว่าเมื่อเราได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจนะความคับแค้นใจ เป็นทุกข์ ประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจนะไม่รัก ก็เป็นทุกข์ คิดอะไรไม่สมความปรารถนาก็เป็นทุกข์ รวมความแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย นับแต่เกิดเป็นต้นมา มีแต่ทุกข์ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นความจริง เป็นความจริงหมายถึงว่าทุกผู้คนที่ได้เกิดมา ขึ้นชื่อว่าเกิดนั่นแหละคือเป็นทุกข์ตลอดสาย แต่ความทุกข์ยังไงก็ตามถึงแม้ว่ามันมีอยู่จริง แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว เห็นความจริงว่าที่ไม่ทุกข์ก็มี นะ ที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็มีอยู่ เพราะนั้นรวมแล้วเนี่ยจริงๆว่าแล้วเนี่ยคือธรรมะหรือว่าธรรมชาติเนี่ย มันก็มีสองประเภทนั่นเอง คือฝ่ายเกิด กับฝ่ายที่ไม่เกิด นะ ถ้าฝ่ายเกิดเกิดแล้วต้องหมดไป ต้องแก่เจ็บตายไป แต่ฝ่ายที่ไม่เกิด ซึ่งก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง และเป็นสัจธรรมแท้ด้วยคือ ไม่เกิดไม่ปรากฏ ธรรมสองประเภทนี้เป็นความมีอยู่จริง นะ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจในปัจจุบันชาตินี้ อย่างน้อยต้องเริ่มต้นเรียนจากธรรมชาติที่เกิดแล้ว ก็คือตัวเราเอง นะตัวเราเป็นสิ่งที่เกิดแล้ว นะที่เรียกว่าตัวเราที่เรียกว่าผมที่เรียกว่าฉัน ที่เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นสรรพนามในลักษณะที่ว่าเป็นเรา นี่คือความเกิด เป็นสิ่งที่เกิดแล้ว แต่ธรรมชาติที่ไม่เกิดคือไม่ใช่สิ่งนี้ คือไม่ใช่เรานะ ธรรมชาติที่ไม่เกิดคือต้องเป็นความที่ไม่ใช่เรา สิ่งใดที่ยังเป็นเราอยู่นั่นหมายความว่า เกิดแล้ว ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนาะถือว่าเป็นโอกาสแรกช่วงเข้าพรรษา ที่พวกเราก็ได้มาอยู่วัดนะ อยู่ประจำพรรษาตลอด3 เดือนนะ รวมถึงแม่ชีพระสงฆ์องค์เจ้าต่างๆ ก็อยู่เข้าพรรษาด้วยกัน สิ่งที่หลวงพ่อเน้นอันนี้เฉพาะตัวเนาะ คือหลวงพ่อเน้นแต่เรื่องของความพ้นทุกข์นะ เรื่องของความพ้นทุกข์ซึ่งเป็นชีวิตจิตใจที่เกิดมาในชาตินี้ จะต้อง พบสิ่งนี้ให้ได้ นะ พบสิ่งที่เรียกว่ามันไม่เป็นทุกข์อ่ะ มันไม่เป็นอะไรอ่ะ นะ เพราะว่าธรรมชาติที่ไม่เป็นทุกข์ที่มันไม่เป็นอะไรอ่ะมันมีอยู่จริง เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันมีมันเป็นอ่ะมันไปบังเอาไว้ เช่นความเกิดเนี่ย ความเกิดเนี่ยตอนนี้เกิดมาแล้วเนาะ ความเกิดเนี่ยมันไปบังสิ่งที่ไม่เกิด นะความเกิดเนี่ยมันไปบังสิ่งที่ให้เกิดแล้วพวกเราอย่างดีก็มักจะรู้จักสิ่งที่เกิด แต่สิ่งที่ไม่เกิด เราไม่เคยรู้จัก จริงๆมันมีวิธีมองเนาะวิธีมองเพื่อเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจ ลองมองอย่างนี้นะ ตอนนี้ปัจจุบันขณะนี้คือ เรียกว่าตัวเราเนาะเรียกว่าตัวเราเนี่ยเกิดมาแล้ว ซึ่งก็เห็นได้ชัดรู้ได้จริงว่าใช่เกิดมาแล้วจริงๆถ้ามองย้อนถอยนะก็เรียกว่าย้อนถอย ถอยก่อนเกิดเนี่ยก่อนที่จะมีเราเนี่ย มันมีอะไร ก่อนที่เราจะเกิดมีอะไรก็คือความไม่มี ความไม่มีอันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนแล้วคือมีอยู่ก่อนที่เราเกิด ทีนี้เมื่อเราเกิดแล้วตอนนี้ก็ ยังมีอยู่สมมติว่ายังมองเห็นอยู่เนาะยังรู้อยู่ว่ายังมีอยู่ ยังไม่ตาย นะ แต่ท้ายสุดทุกคนก็เข้าใจได้ว่าต้องตาย ตายแล้วก็หมด ต้องเอาไปเผาใช่ไหมไปฝังจนกระทั่งว่า มันแตกสลายหมดจนไม่เหลือความเป็นเราเลย นะหาซากไม่พบ หาอะไรก็ไม่พบเพราะว่ามันเป็น ฝุ่นละอองมันเป็นอะไรไปหมดแล้วจนกระทั่งความเป็นเรามันก็ หมดไป มันหมดไปสู่ตรงไหน มันก็ไปสู่จุดที่เดิมก็คือความไม่มี เพราะนั้นความไม่มีตรงนี้แหละมันมีอยู่ก่อนความมี นะ หลวงพ่อจะตั้งชื่อเรียกว่าไอ้ความไม่มีนี่แหละเป็นความไม่ปรากฏเป็นความไม่เกิด ส่วนความมีเนี่ยตอนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นความมี เป็นสิ่งที่เกิดแล้วเป็นสิ่งที่ปรากฏแล้ว แต่สิ่งใดก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วปรากฏแล้วสิ่งนี้จะต้องหมดไป ซึ่งภาษาธรรมะเรียกว่าสังขาร นะ แต่สิ่งใดที่ไม่เกิดไม่ปรากฏ นะ สิ่งนี้เรียกว่าวิ สังขาร อันนี้ตามหลักธรรม เพราะนั้นเมื่อฟังเข้าใจได้โดยไม่ยาก ก็จะรู้จักทั้งสังขารและรู้จักวิสังขาร เพราะนั้นการเรียนรู้ในเบื้องต้นนะ แต่จริงๆอ่ะถ้ารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะการปฏิบัติจะง่ายมากเลย เพราะมันรู้จักแล้วว่าถ้าเกิดแล้วปรากฏแล้วอันเนี้ยย่อมเป็นสังขารแน่นอน แล้วสังขารที่เราได้ฟังจากพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า มีแล้วหมดสังขารไม่เที่ยงเนาะมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไป แล้วก็ สังขาร เป็นทุกข์ทนยาก นะเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่เจ็บตายไป แล้ว สังขารทั้งปวงรวมถึงวิสังขารด้วยนะ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เอาหลักธรรมสามอย่างนี้ มาประกอบกับการปฏิบัติ ก็คือว่าให้มีปัญญา ทุกขณะปัจจุบันมีปัญญาเข้าใจในเรื่องของสังขาร เข้าใจเดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้ว่าสังขารตอนนี้มีอยู่จริง แต่สังขารมันไม่ใช่เราเนี่ย สังขารไม่เป็นเราสังขารไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะนั้นขณะนี้เดี๋ยวนี้สามารถเห็นสังขารได้ ไม่ต้องเอาตาไปดู สามารถรู้ได้ที่ภาษาสมมติเรียกว่ารู้ได้ด้วยใจ ถ้าใจที่ประกอบด้วยปัญญาก็จะเข้าใจเลยว่า ขณะนี้เดี๋ยวนี้ ไม่มีเราไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนของเราเลย มีแต่สังขารที่กำลังปรากฏ ส่วนวิสังขารเป็นความไม่เกิดเป็นความไม่ปรากฏมันมีอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเหมือนกัน รวมแล้วเนี่ยทั้งสังขารและวิสังขาร ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน จำหลักให้แม่นตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นสัจธรรม นะเป็นพระสัทธรรม ซึ่งจะต้องมีอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา นะ จะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกขณะปัจจุบัน ต้องมีปัญญาที่เข้าใจได้ว่าสิ่งที่มีเนี่ยที่เรียกว่าตัวเราเนี่ย ความจริงหาใช่ตัวเราไม่ มันคือสังขารต่างหาก นะเห็นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่ เห็นได้ไม่ยาก เนี่ยถ้าจะชี้นำชี้ให้เห็นขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็รู้ได้เห็นได้เนี่ยว่าสังขารมีอยู่ เนี่ยที่กำลังนั่งฟังอยู่นี่เนาะ กำลังนั่งปิดตากำลังยกมือเคลื่อนไหว กำลังหายใจกำลังทั้งหมดนี่คือสังขารทั้งหมดเลย แต่เมื่อก่อนนี้ ก่อนที่ได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าก่อนที่ได้มาศึกษาธรรมะ ไม่เคยเข้าใจเลยไม่เคยรู้เลยว่าอันเนี้ย มันไม่ใช่เรา มันยึดถือ 100% ว่าคือเป็นเราเป็นเราเป็นของเรา นะ แล้วที่ผ่านมาเนาะ ก่อนจะเข้าหาธรรมะก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรียกว่ามีทุกข์แล้วเป็นทุกข์แล้ว แต่บางคนน่ะ คือเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์แล้วใช่ไหม พอเป็นสิ่งที่เกิดมาแล้วมันก็เป็นทุกข์แต่ก็ไม่รู้จักว่าอันนี้คือเป็นทุกข์ ก็เลยเหมือนกับว่าตัวเองเกิดมาไม่เคยมีทุกข์ แต่จริงไอ้ตัวเองนั่นแหละเกิดมาแล้วคือตัวทุกข์ทั้งก้อนเลย แต่ผู้ที่ไม่ได้ฟังธรรมผู้ที่ไม่เข้าใจก็เลยว่า ตัวเองอ่ะตัวตนอ่ะไม่มีทุกข์ <laughs> ความจริงอ่ะทุกข์เต็ม100% นะ ทีนี้พอต่อมา นะพอมามีความรู้สึกว่าเรามีทุกข์แล้ว มีทุกข์จากการพลัดพรากบ้างมีทุกข์จากการคิดอะไรและไม่สมความปรารถนาบ้าง หรือว่าป่วยไข้บ้าง หรือถูก อะไรต่างๆกระทบขึ้นมามันเป็นความรู้สึกว่าทุกข์ แต่ตอนนั้นน่ะตอนที่ยังไม่เข้าใจธรรมะ ก็ยังหลงยึดถือความรู้สึกว่าเป็นเราก็หมายความว่าเราเป็นผู้ทุกข์ เห็นไหม ก่อนเรียนธรรมะเนี่ยตรงนั้นเขาเรียกว่ามันมาด้วยความหลงเนาะความหลง หลงสังขาร หลงสังขารว่าเป็นเราก็เลยจริงๆสังขารมันเป็นทุกข์ แต่ไปหลงยึดถือว่าเราเป็นผู้ทุกข์ ทีนี้ เมื่อเราเป็นผู้ทุกข์เสร็จแล้วมันก็ยังมีเราอยู่เนาะ เราก็ไปเขาเรียกอะไรนะเช่นไปศึกษาธรรมะ โดยวิธี ไปอ่านนี่ไปอ่านตำราไปอ่านหนังสือธรรมะ ก็เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ธรรมะเห็นไหมตอนนี้ยังหลงยึดอยู่นะยังเป็นเราอยู่ แล้วก็ไปฟังธรรมะไปฟังผู้รู้ครูผู้สอน ไปฟังว่าว่าธรรมะมันคืออะไรนะ มันเป็นยังไงอันนี้ก็ยังมีตัวเราเป็นผู้ไปฟังธรรมะ ต่อมาก็คือเข้าวัดเข้ากรรมฐานเนาะเข้าคอร์สหรือไม่เข้าคอร์สก็แล้วแต่ ก็ยังมีตัวเรายังหลงยึดถืออยู่ว่า ไอ้สังขารเนี่ยเป็นเราอยู่ เราก็เลยมาเข้าคอร์สเราก็เลยมาปฏิบัติธรรม ตอนนี้ยังไม่สิ้นยึดเลยนะแค่เป็นจุดที่กำลังหาทางออกจากทุกข์หาทางเพื่อให้เกิดปัญญาเนาะในทางธรรมะ เพื่อจะได้พ้นทุกข์ตามที่คาดไว้ แต่ขณะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีปัญญายังเต็มไปด้วยความหลงสังขารอยู่ว่าเป็นเรา กลายเป็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นศึกษาธรรมะก็ยังมีเราเป็นผู้เริ่มต้นไปอ่านไปฟังไปคุยมาปฏิบัติธรรมนี่เป็นเราทั้งหมดเลย นะแล้วเราก็มา ฝึกสติ นึกออกไหมอันนี้หลวงพ่อทวนนะทวนให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเข้าใจผิดว่ายังเป็นเราเป็นเรา เราก็เลยมา ฝึกโดยเฉพาะกรรมฐานก็คือการภาวนาเนาะพัฒนา จิตพัฒนาให้เกิดปัญญาแต่ก็ยังมีเราเป็นตัวหนุนหลังอยู่ เพื่อพัฒนาให้จิตเนี่ยจิตเราเนี่ยจิตของเราเนี่ย มีสติมีสมาธิมีปัญญา เห็นไหมยังหลงยึดถือว่า ไอ้ตัวจิตที่เป็น ตัวจิตอะนะเพื่อพัฒนาให้เกิดสมาธิปัญญาเนี่ยหลงยึดถือว่าเป็นจิตของเรา แต่ความจริงอะมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วแหละถ้าโดยพระสัทธรรมสูงสุดนะ แต่ก็ยังหลงยึดถือ ก็เลยไปทำสมาธิไปทำปัญญา พอได้สมาธิไปแล้วจิตสงบตั้งมั่นก็ไปยึดถืออีกว่าจิตของเราตั้งมั่นแล้ว บางคนใช้คำว่าเราตั้งมั่นแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจแล้วว่าจิตของเราตั้งมั่นแล้ว ต่อมาจิตมีปัญญาเริ่มเข้าใจ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์สังขารทั้งหลายเป็นธรรมเป็นอนิจเป็นอนัตตา มีความรู้มีความเข้าใจ แต่ก็ยังหลงอีก ยังหลงยึดถือว่าเรารู้ธรรมะแล้วเราเข้าใจธรรมะแล้ว ดูที่ขนาดพัฒนามาตั้งเยอะแล้วเนาะ มีสติมีสมาธิมีปัญญา มันก็ถูกแต่ด้วยความหลงยึดถือที่ยังคลายไม่หมด ก็หลงยึดถือว่า จิตนี้เป็นเราเป็นของเรา แล้วจิตนี้สงบจิตนี้ตั้งมั่นจิตนี้เป็นสมาธิจิตของเราหมดเลย แล้วจิตปัญญาที่มีรู้แจ้งว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนี่ยตรงเนี้ยรู้แจ้งธรรมะเนี่ย ก็ไปยึดถือว่าจิตของเราเป็นผู้รู้แจ้ง ก็ยังเป็นเราหมายถึงว่าไปยึดถือเนาะไปยึดถือสิ่งนั้นอยู่ยังเป็นเราเป็นของเรา แค่นี้ก็ยังไม่พ้นทุกข์แต่ก็อย่างน้อยก็คลายออกไปบ้างเพราะเริ่มเข้าใจได้บางอย่าง แต่สิ่งที่คลายออกไม่หมดก็คือว่า คือทวนยังไม่ทวนยังไม่ย้อนมาจนสุด เพราะว่ามันจริงๆเนี่ยหลักการปฏิบัติธรรมเนาะ มันจะต้อง เขาเรียกว่าทวนเข้าหาต้นตอของมัน ทวนเข้าหาต้นเขาเรียกว่าต้นทางก็ได้ อย่างสมัยก่อนที่เราเคยได้ยินมาได้ยินได้ฟังเนาะบอกว่าตอนที่พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ หลังจากที่เคยอดอาหารเคยทำให้ตัวเองลำบากมาหลายปีนะ แล้วก็อยู่คราวหนึ่งก็ที่นางสุชาดาได้ถวาย อาหารเนาะแล้วพระเจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้นยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ยังไม่ตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะก็ อธิษฐานทางจิต ว่าถาดที่นางสุชาดาที่มาใส่เป็นภาชนะอาหารเนี่ย จะขอแล้วก็จะอธิษฐานจิตว่า ถ้าพระองค์จะตรัสรู้เนี่ยถ้าจะตรัสรู้ได้เนี่ยขอให้ถาดเนี้ยมันทวนไปที่ต้นน้ำคืออย่าไหลไปตามน้ำให้ทวนทวนทวน นะ ปรากฏว่าคำอธิษฐานเนี่ยก็เป็นจริง ก็ถาดก็เลยทวนกระแสน้ำจริงๆแล้วสุดท้ายท่านก็บรรลุได้จริง การทวนตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นปริศนาธรรม ปริศนาธรรมก็เหมือนกับว่าที่เราปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเนี่ย เราต้องทวนให้เป็น นะอย่างเมื่อกี้ที่หลวงพ่อพูดก่อนหน้านี้หลวงพ่อได้พูดว่า ตอนนี้เราเนี่ยเกิดมาแล้ว นะเกิดเนี่ยจริงๆมันเป็นปลายนะถ้าพูดถึงน้ำเนี่ยคือเป็นปลายน้ำเป็นส่วนที่เกิดแล้ว ถ้าทวนขึ้นไปทวนทวน ก็จะพบว่าก่อนที่จะมีปลายน้ำก่อนที่จะเกิดก็คือ มีความไม่เกิดคือมีความไม่ปรากฏอะไร ตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าทวนมาจนสุดแล้วสุดตรงที่ไม่เกิด นะ ทีนี้ เมื่อกี้หลวงพ่อพูดมาถึงตรงไหนวะ ก่อนที่จะขยายเนาะ ลืมไปแล้ว ก็พูดต่อแล้วกัน แต่ตรงนี้ก็เป็นมันสอนธรรมะได้ ก่อนหน้าจะลืมก็ยังจำได้อยู่นะตอนนั้นว่าจะพูดอะไร แต่พอพูดขยายความอย่างอื่นไป ความจำได้ก็หายไปดับไป นะ ความจำได้มันหายไปแล้วตอนนี้ก็ยังนึกไม่ได้ว่ามันคืออะไรที่จะพูด ตรงนี้มันก็ถ้ามองเป็นธรรมะก็ถือว่าเป็นสัจจะความจริงเหมือนกันนะเรื่องของสัญญา สัญญาไม่เที่ยง สัญญาเป็นทุกข์สัญญาเป็นอนัตตา เห็นไหมถ้ามองอย่างด้วยปัญญาที่ถูกต้องตามความเป็นจริงก็จะรู้เลยว่า สัญญาเนี่ยเห็นไหมมันปรากฏมันแสดงให้เห็นต่อหน้าต่อตา ว่าสัญญาเนี่ยมันไม่เที่ยงจริงๆมันทนยาก จะให้จำตลอดมันทนไม่ได้ มันก็เลยหายไป แล้วก็สัญญาเนี่ยบังคับจะให้มันมีอยู่ก็ไม่ได้ตอนนี้มันยังนึกไม่ได้ จะเรียกร้องว่าสัญญาจงกลับมาเถอะจะได้พูดต่อในเรื่องนั้น มันก็ยังนึกไม่ได้เห็นไหมจะบังคับจะเคี่ยวเข็นยังไงมันก็นึกไม่ได้ สัญญาเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา เพราะนั้นความจำมันก็ไม่ใช่ของเรา ความจำไม่เป็นเราและก็ความจำไม่ใช่ตัวตนของเรา อันเนี้ยลักษณะของการพิจารณาธรรมะ ก็คือให้เห็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ว่าถ้ามันมีการเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องหมดไป แล้วก็ที่เข้าใจให้ได้ด้วยปัญญาก็คือว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา หลวงพ่อก็อยากจะเน้นนะต้องเน้นแล้วเน้นอีกทุกอันนะ หลวงพ่อพูดเรื่องอื่นหลวงพ่อพูดไม่ถูกหลวงพ่อพูดไม่เป็นแต่สิ่งที่ถนัดมากที่สุดก็คือพูดถึงเรื่องทุกข์กับความพ้นทุกข์นี่แหละ ความพ้นทุกข์เนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้ก็คือมีปัญญา นะ มีปัญญาคือเห็นแจ่มแจ้ง เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ตามเป็นจริงพระพุทธเจ้าท่านแสดงความเป็นจริงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราศรัทธาให้เต็มร้อย ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสอนอย่างนี้จริงๆนะ สอน ต้องทวนกลับมาเรื่องขันธ์ห้า นะ เพื่อให้ตอกย้ำเพื่อให้เข้าใจขึ้นมาอีกว่า เมื่อกี้ที่สวดมนต์พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่างไง ท่านบอกว่าไอ้ที่ทุกข์ทั้งหลายเนี่ย ทุกข์ทั้งหลายเนี่ยจริงๆมันเกิดจากความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่มีการดับไป มันเกิดเปลี่ยนแปลงอย่างนี้แต่เพราะความไม่รู้เพราะความหลง จึงไปอุปาทานคือไปยึดขันธ์ทั้งห้าเนาะ พอไปยึดเสร็จแล้วมันก็เลย เป็นทุกข์เป็นทุกข์ที่ใจนะทุกข์เพราะยึด แล้วโยมลองนี่พลิกนิดเดียวเท่านั้นถ้าสิ้นยึด นะก็คือพ้นทุกข์ไปเลย ถ้ายึดก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ยึดก็คือไม่เป็นทุกข์ มันมีสองอย่างเท่านั้น อะไรทำให้ยึด ก็คือความไม่รู้คือขาดสติ นะ ระลึกไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่กำลังปรากฏขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไร คือมันระลึกไปในบางทีระลึกได้แต่ด้วยสัญญาเก่าๆด้วยความหลงผิด ไปยึด ว่ามันเป็นเราเป็นของเรา แต่ทีนี้ถ้าเราฝึกสตินะหมายถึงว่าฝึกเนี่ยให้มีสติระลึกรู้ต่อสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏ อะไรที่กำลังปรากฏขึ้นในปัจจุบัน ก็รู้สึกตัวคือรู้ เมื่อรู้ จากปัญญาที่จากการได้ยินได้ฟังเนี่ยสะสมมามากๆมากๆพอมันระลึกรู้อะไรขึ้นมามันก็จะเกิดการ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญญา สติปัญญาเกิดคู่กันก็คือ สามารถเข้าใจโดย ในขณะจิตว่าสิ่งที่กำลังปรากฏนั้นน่ะมันเป็นสักแต่ว่าสิ่งนั้น เช่นสมมติว่านั่งอยู่นะตอนนี้กำลังปวดอยู่ ระลึกได้ ระลึกนึกได้ขึ้นมาว่ามันมีอาการอยู่แบบนี้ ถ้าสติกับปัญญามันมาคู่กัน มันก็จะเห็นว่าปวดก็คือสักว่าปวด คือไม่มีผู้ปวด ไม่มีใครไปปวด นะมันมีสักแต่ว่าปวดก็คือมีแต่อาการอย่างนั้น โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอย่างนี้นั่นหมายความว่าจะไม่มีผู้ทุกข์กับความปวด ความปวดมีอยู่แต่ความปวดไม่ใช่ของเราความปวดไม่เป็นเรา ความปวดไม่ใช่ตัวตนของเรา มันจึงมีสักแต่ว่าปวด ทีนี้อย่างอื่นก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเอาชีวิตประจำวันเลย มีสตินะระลึกได้ต่อความโกรธที่มันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดขึ้นแล้วไง เนาะการที่จะระลึกอะไรได้หมายความว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีอยู่มันกำลังมีอยู่แล้วก็ระลึกได้ พอระลึกได้ถึงความโกรธว่ามีอยู่ แล้วด้วยสติปัญญาจากการได้ยินได้ฟังจากการอะไรที่มัน ซ้ำๆมาแล้วหลายรอบหลายครั้งเนี่ย เรียกว่าเป็นปัญญาเนาะเป็นสติเป็นปัญญา พอโกรธปั๊บมันสามารถเข้าใจได้ทันทีเลยว่า ความโกรธก็คือสักแต่ว่าโกรธ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของมันไม่ได้เป็นของใคร นะแล้วก็ต่อไปก็จะเห็นความจริงมันอีกว่า มันก็หมดไป นะแม้กระทั่งความโกรธหมดไปมันยังรู้อีกว่า ขณะนี้ปัจจุบันเนี้ยความโกรธไม่มีแล้ว การที่มีสติระลึกรู้เนาะสติเป็นจุดเบื้องต้น ปัญญาต้องตามมาในภายหลัง นะ เพราะว่าปัญญาเนี่ยเกิดการเห็นคือมีสติบ่อยๆ เห็นแล้วระลึกบ่อยๆระลึกบ่อยๆมันซ้ำซากก็จนเข้าใจเห็นความจริงขึ้นมาว่า อะไรก็ตามที่สติไประลึกรู้นะ สิ่งเหล่านั้นนะมีแล้วต้องหมดไป พอมันเข้าใจว่ามีแล้วหมดไปมีแล้วหมดไปเนี่ยมันก็สามารถเข้าใจเรื่องความจริงได้ว่า มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ เพราะนั้นเนี่ยที่เรา บอกว่าที่เรามาวัดขณะนี้เนี่ยนะ หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่เรื่องกรรมฐานโดยเฉพาะเรื่องการฝึกสติเรื่องการทำความรู้สึกตัวเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นต้นทาง เพื่อที่จะให้เกิดปัญญา ปัญญาจนรู้แจ้งแทงตลอดทั้งหมดว่าที่ผ่านมาเนาะหมายความว่า เมื่อเกิดปัญญาแล้วเนี่ยมันจะสามารถเข้าใจย้อนหลังได้เลยว่าที่ผ่านมาโหโหถูก สังขารมันหลอก ถูกสังขารมันหลอกว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา สังขารก็คือนี่แหละสังขารคือร่างกายจิตใจนี่นะหรือว่าขันธ์ทั้งห้านี่แหละ มันหลอกมาทั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วมันหลอกว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเรา แต่เมื่อรู้แจ้งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันจะรู้เลยว่า โอ้ ตอนเนี้ย ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ถึงมันมีอยู่แต่มันหลอกไม่ได้แล้วเพราะมีปัญญารู้ตามความเป็นจริงแล้วว่า อะไรก็ตามที่มันโผล่ขึ้นมามันปรากฏขึ้นมามันเกิดขึ้นมา มันแค่เป็นสักแต่ว่า เนาะ มันรู้แจ้งเห็นแจ้งด้วยปัญญา ก็เลย ทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรคือเรียกว่ามันไม่ถูกครอบงำเนาะ ตัวคือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ตัวรู้ตัวธาตุรู้ตัวรู้ทั้งหลายนี่เนาะเมื่อก่อนเนี่ย มันถูกครอบงำเอาไว้ก็ทำให้ไม่รู้หรือว่าทำให้รู้ผิด แต่พอมีสติปัญญาอย่างแจ่มแจ้งเนี่ย ธาตุรู้หรือตัวรู้เนี่ย มันก็ ไม่ถูกครอบงำพอไม่ถูกครอบงำมันก็เลยรู้แจ้งทุกสรรพสิ่ง รู้แจ้งทุกข์รู้แจ้งขันธ์ห้ารู้แจ้งสังขาร พอรู้แล้วมันก็ได้สักแต่ว่ารู้ก็หมายความว่าไม่เข้าไปเป็นสังขารนะ สังขารที่มันเป็นทุกข์นะเมื่อรู้แล้วมันก็เลยไม่เป็นทุกข์นะ สังขารมันไม่เที่ยงมันก็ไม่เข้าไปเป็นผู้ไม่เที่ยงอะไรต่างๆคือมันได้แต่รู้รู้อันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นความบริสุทธิ์ เป็นความบริสุทธิ์หมดจดเป็นปัญญาอันสุดยอด นะรู้แล้วแต่ไม่เป็นอะไรสักอย่างเดียว เพราะนั้นตรงนี้มันมีหนทางที่จะฝึกได้ ให้เข้าถึงได้ในปัจจุบันชาตินี้ เพียงแต่หนึ่งให้ศรัทธาคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าศรัทธาตัวเอง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเอาตัวเองเป็นใหญ่ นะ ว่ากูเข้าใจถูกกูรู้แล้วกูรู้แล้ว อันเนี้ยมันไม่ใช่ผิดเพราะแค่ว่ามีกูแค่นี้ก็ผิดแล้ว ศรัทธาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่ามันไม่มีเรามันไม่เป็นเราไม่ใช่เรา เพราะนั้นเนี่ยภาคปฏิบัติจริงเนี่ยถ้ามันหลงไปเมื่อไหร่นะเช่นหลงไปในทำนองที่รู้สึกว่ามีตัวกูเกิดขึ้นแล้ว กูรู้กูเก่งกูเข้าใจกูเป็นอย่างนั้นกูเป็นอย่างเนี้ย ให้พึงตื่นขึ้นมาเลยว่าเนี่ยหลงแล้ว แค่รู้ว่าหลงแค่นั้นแหละความหลงก็จะหายไปเองความเป็นตัวกูก็จะหายไปเอง ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปจัดการอะไรสักอย่าง เพียงตื่นรู้ขึ้นมาว่าเมื่อกี้มันหลงไปนะ เพราะนั้นเนี่ยหลงกับรู้เนี่ยตอนนี้เอามาใช้งานได้ไม่ยากแล้ว ถ้ามันหลงไปเป็นตัวกูเมื่อไหร่ ก็มันก็จะรู้เร็วเพราะสัจธรรมความจริงมันไม่มีตัวกูไง พอหลงว่ากูรู้แล้วกูเก่งแล้วกูเข้าใจแล้วมึงไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาพูดกูรู้หมดแล้วเห็นไหมเนี่ยตัวกูเกิดขึ้นแล้วเพียงแต่รู้ว่าอ๋อหลงอีกแล้ว หรือพอมันมีอาการเจ็บปวดขึ้นมาป่วยขึ้นมาเนาะ มันจะร้องครวญครางขึ้นมาโอ้ยโอ้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหวเราไม่ไหวเนี่ยหลงอีกแล้ว ก็รู้ทันว่ามันหลงว่ามีตัวกูอีกแล้ว ก็แค่รู้ว่าหลง มันก็มาเปลี่ยนเป็นรู้ในฉับพลันตรงนั้นนะ เพราะนั้นคำที่หลวงพ่อคำเขียนเนาะท่านเคยแสดงธรรมเอาไว้เนี่ยบางทีพวกเราก็เข้าใจระดับหนึ่ง แต่มันอาจจะไม่เข้าใจถึงที่สุดเพราะว่ามันเป็นคำที่กระชับสั้น แต่มันมีความหมายตั้งแต่ ตื้นๆเนาะกลางๆแล้วก็ลึกซึ้งที่สุดแต่ถ้าความหมายของหลวงพ่อคำเขียนที่ท่านบอกว่าเปลี่ยนหลงเป็นรู้เนี่ยถ้าลึกซึ้งที่สุดก็คือ ที่หลงว่ามีเรานั่นแหละ หลงว่าเป็นเราหลงว่าเป็นตัวตนของเรา ถ้ารู้ขึ้นมาความเป็นเราก็จะหายไป นะเช้านี้ก็คงคุยได้ประมาณนี้เนาะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนเนาะที่ได้ตั้งใจฟัง เตรียมตัวกับพระพร้อม